คุณผู้ชมข้ามไปดูเรื่องของค่าจ้างกันบ้างนะคะที่ก่อนหน้านี้มีมติจากคณะกรรมการค่าจ้างนะคะว่าจะปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจะได้สอดคล้องกับเศรษฐกิจนะคะทีนี้มติที่ประชุมบอกว่าจะปรับขึ้นเป็นรายพื้นที่ 69 จังหวัดนะคะราคาก็จะต่างกันไปนะคะอยู่ที่ 5-10 บาทต่อวันมาคราวนี้กระทรวงแรงงานนะคะก็บอกว่าเตรียมที่จะเสนอมตินี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.ค่ะก็น่าจะได้เห็นความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นทางปลัดกระทรวงแรงงานหม่อมหลวงปุณฑริกสมิตินะคะบอกว่าวันนี้กระทรวงแรงงานจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมแล้วถ้าเกิดว่าทางคณะรัฐมนตรีเห็นชอบการปรับขึ้นค่าจ้างตามที่เสนอก็สามารถประกาศในราชกิจจานุเบกษาได้และจะมีผลบังคับใช้วันที่ 1 มกราคมปีหน้าค่ะซึ่งการปรับขึ้นนี้ชี้แจงนะคะว่าพิจารณารายละเอียดอย่างรอบคอบแล้วก็จะเป็นไปตามปัจจัยชี้วัดทางเศรษฐกิจค่ะ
ของการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประจำปี 2560 นะคะ ซึ่งปรับทั้งหมดมี 3 อัตราด้วยกันนะคะ ซึ่งค่าจ้างขั้นต่ำนี้จะมีผล หลังจากที่ คณะรัฐมนตรีได้มีมติรับทราบนะคะ แล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วมีผล 1 มกราคม 2560 ค่ะ
ก็ที่ปรับนะคะคุณผู้ชมใน 69 จังหวัดก็ปรับไม่เท่ากันบางพื้นที่ 5 บาทบางพื้นที่ 8 บาทบางพื้นที่ก็ 10 บาทนะคะอย่างที่ปรับขึ้น 5 บาทเนี่ยก็จะมี 49 จังหวัดอย่างเช่นที่แม่ฮ่องสอนที่ลำปางน่านและตากส่วนที่ปรับขึ้น 8 บาทต่อวันค่ะก็จะมี 13 จังหวัดอย่างเช่นที่ขอนแก่นนครราชสีมาปราจีนบุรีมี 7 จังหวัดที่ปรับขึ้น 10 บาทนะคะอย่างเช่นกรุงเทพนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการค่ะแต่มี 8 จังหวัดนะคะที่ไม่อนุมัติให้ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำก็คือที่สิงห์บุรีชุมพรนครศรีธรรมราชตรังระนองนราธิวาสปัตตานีและยะลานะคะปรากฏอยู่แล้วบนหน้าจอ เรื่องนี้ฝั่งเอกชนก็ดูเหมือนว่าจะเห็นด้วยกับการปรับขึ้นค่าแรงเป็นหลายพื้นที่นะคะโดยเหตุผลที่รองประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคุณพจน์อร่ามพัฒนานนท์บอกก็คือว่าแรงงานไทยไม่ได้ปรับขึ้นค่าแรงมา 4 ปีกว่าๆแล้วถึงแม้จะปรับขึ้นต้นทุนการผลิตของผู้ประกอบการเพิ่มขึ้นไปด้วยแต่ว่าก็ยอมรับได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะก็คือเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 7 บาทต่อวันแต่ยอมรับว่าก็อยากที่จะช่วยเหลือกันแล้วก็พร้อมที่จะหนุนในการพัฒนาฝีมือของแรงงานด้วยค่ะ
คงเป็นหน้าที่ของเอกชนเองเนี่ยต้องพยายามบริหารต้นทุนของตัวเองนะครับเพราะว่าไอ้ 2% กว่าเนี่ยนะฮะมีผลไม่มีบ้างนะครับแต่ว่าก็คงจะควบคุมได้นะครับการปรับอัตรา ตัวสินค้านะราคาสินค้าเนี่ยนะครับผมว่าคงไม่เอาค่าแรงอันนี้มาคิดนะครับเพราะว่าถ้าคิดอย่างนี้ก็คงไปกันใหญ่เพราะว่าค่าแรงข้าราชการ ทางเงินข้าราชการก็ขึ้นนะครับว่าขึ้นกันหมดทุกอย่างนะครับผมว่า factor การปรับราคาสินค้าคงไม่เกี่ยวข้องโดยตรงครับ